บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คำสอนในทางพระพุทธศาสนา เป็นอมตะธรรมอันล้ำค่ายิ่ง เป็นสิ่งที่สามารถ นำพามนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติตาม ไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ได้อย่างแท้จริง ขึ้นอยู่ที่ว่า จะทุ่มเท แรงกายแรงใจ ศึกษาคำสอนและลงมือปฏิบัติกัน มากน้อยเพียงไร กว่าที่พระพุทธศาสนา จะบังเกิดขึ้นมาในโลกได้ เป็นสิ่งที่ยากแสนยาก จะต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้น และกว่าที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจะต้องทุ่มเทสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันทีเดียว ยอมอดทนทุกอย่าง เพื่อสร้างบารมีให้แก่รอบ จนกระทั่งได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นนาถะ ที่พึ่งของโลก การบังเกิดขึ้นของพระองค์ท่าน เป็นไปเพื่อประโยชน์สุข เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ใครก็ตาม ที่ได้ทำตามพุทธโอวาท ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียว ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่7นี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คำภาวนาก็จะค่อยๆเลือนหายไปเอง เราไม่ต้องกลับมาภาวนาใหม่ ให้รักษา ใจนะ หยุดนิ่งอย่างเดียว สำหรับท่านที่ชอบนึกถึงองค์พระ ก็ให้นึกถึง พระพุทธรูป ที่เราเคารพบูชา องค์ใด องค์หนึ่ง หรือนึกเป็นพระแก้ว ใสๆก็ได้ โดยนึกอาราธนา ให้ท่านมาอยู่ในกลางกายของเรา นั่งทำสมาธิ ภาวนา หันหน้าออกไปทางเดียว กับตัวของเรา ให้นึกถึงองค์พระไป เรื่อยๆ อย่างสบายๆ นึกให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนท่านที่ไม่ถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระ อยากจะวางใจเฉยๆ ก็ให้ทำใจหยุด นิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ก็ได้ นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า อัฏฐปาปานิกัมมานิกรังพาโลนะพุจติ เสหิกัมเมหิทุมเมโท อาคิทัตโทวะตปติ คนพาล ทำบาปกรรมทั้งหลาย ก็ไม่รู้สึกตัว ผู้มีปัญญาทราม ย่อมเดือดร้อน เพราะกรรมของตนในภายหลัง ดุจถูกไฟไหม้ คนส่วนใหญ่ที่ชอบทำบาปอกุศลเป็นอาจิน เพราะไม่เห็นผลของบาปว่า จะส่งผลเป็นวิบากอันเผ็ดร้อนเพียงไร จะเสียใจก็ต่อเมื่อบาปนั้นน่ะตามส่งผล พอรู้ตอนนั้นก็สายเกินไป แก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว เหมือนคนที่ลักขโมยจี้ปล้นเขา พอถูกตำรวจจับเข้าคุกเข้าตาราง จะอ้อนวอนขอร้องเจ้าหน้าที่ว่า ให้ปล่อยตัวไปเถอะ และรับรองว่าจะไม่ไปลักขโมยปล้นใครเขาอีก เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็คงไม่ยอมปล่อย หรือลดหย่อนผ่อนโทษให้ มีแต่ต้องตัดสินคดีความ ไปตามกฎหมายบ้านเมือง ผิดก็ว่าตามผิด ผิดมากก็มีโทษมาก แต่ถ้าไม่ได้ทำผิดขั้นร้ายแรงอะไร ก็เพียงแต่ถูกปรับ หรือสั่งสอนให้หลาบจำ แล้วก็ให้หมู่ญาติมาประกันตัวออกไป ส่วนการเสวยวิบากกรรมในทุกขติภูมินั้น มันลำบากแสนสาหัสยิ่งกว่า การรับโทษในเมืองมนุษย์มากนัก จะเอาเงินทองไปช่วยเหลือหมู่ญาติ ที่ตกไปในอบายภูมิ ให้หลุดพ้นออกมาก็ไม่ได้ ต้องอาศัยกำลังบุญอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะช่วยให้พ้นจากทุกข์ในอบายได้ ผู้รู้ถึงบอกเอาไว้ว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฏฐาโหนติปานินัง คือ บุญเท่านั้นเป็นที่พึ่ง ของหมู่สัตว์ทั้งหลายในปรโลก เหมือนในอดีตกาล มีอุบาสกจุดท่านหนึ่งชื่อนันทิเสน เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มันทำบุญให้ทานไม่เคยขาด ส่วนภรรยาท่านชื่อนันทา เป็นคนดุร้าย เอาแต่ใจตัวเอง เป็นภรรยาชนิดวัฒกาภรรยา คือ เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น พูดจาหยาบคาย ทั้งต่อสามีและเพื่อนบ้าน ไม่เคารพยำเกรงต่อญาติผู้ใหญ่เลย แต่นันทิเสนก็อดทนอยู่ร่วมกับนาง เพราะไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก สมัยต่อมาภรรยาได้เสียชีวิตลง และไปบังเกิดในกำเนิดเปรต ได้มาแสดงตนในที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านนั้น นันทิเสนอุบาสกเห็นนางเปรตเข้ามาหา แต่ก็จำไม่ได้ เพราะรูปร่างหน้าตาของนางเปลี่ยนไป จึงได้ไต่ถามว่า ท่านมีผิวพรรณดำ มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว เนื้อตัวก็หยาบกร้าน มีตาเหลือกเหลือง เขี้ยวงอกออกเหมือนหมู ท่านเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์กันแน่ นางเปรตตอบว่า ข้าแต่ท่านนันทิเสน เมื่อก่อนฉันชื่อนันทา เป็นภรรยาของท่านเอง แต่เพราะได้ทำบาปอกุศลเอาไว้ จึงจากโลกนี้ไปสู่เปตโลก แม้แต่ผ้านุ่งผ้าห่มก็ไม่มีให้ใส่ ต้นทนหนาวร้อน ทรมานอยู่ในเปรตวิสัยนี้ ฉันอยากจะกลับไปเป็นมนุษย์ เป็นศรีภรรยาของท่าน เพื่อจะได้ทำบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นันทิเสนถามว่า แล้วท่านทำกรรมชั่วอะไรไว้บ้าง จึงได้มาเกิดเป็นเปรต นางเปรตชีเปลือยผู้น่าสงสารก็สารภาพบาปกรรม ที่ตนเป็นคนดุร้าย และตระหนี่ ในสมัยที่มนุษย์ พร้อมทั้งอ้อนวอนขอร้องสามี ให้ช่วยนางให้พ้นจากทุกข์ในเปตโลก ด้วยความรักและสงสารนาง นันทิเสนยังบอกว่า เอาละ เราจะให้ผ้านุ่งผ้าห่มแก่ท่านเอง ท่านจงนุ่งผ้าผืนนี้ แล้วตามเรามาที่บ้าน เมื่อไปถึงจะได้ประดับเสื้อผ้าอาภรณ์ และรับประทานอาหารหวานคาวอีกมากมาย ท่านจะได้พบหน้าลูกชายลูกสาว และลูกสะใภ้ของท่านอีกด้วย นางเปรตรู้ว่าสามีน่ะมีความรัก และเมตตาต่อนางยังไม่เสื่อมคลาย ก็รู้สึกดีใจ แต่เพราะการให้เสื้อผ้าอาภรณ์ของนันทิเสนนั้นยังไม่ถูกหลักวิชา นางยังไม่สามารถสวมใส่ได้ จึงบอกกับนันทิเสนว่า ถึงท่านจะให้ผ้าราคาแพงแค่ไหนแก่ดิฉัน ผ้าผืนนั้นก็ไม่สามารถสำเร็จประโยชน์แก่ดิฉันได้เลย ขอให้ท่านถวายสังฆทานแก่ภิกษุสงฆ์ ผู้สมบูรณ์ไปด้วยศีล ปราศจากราคะ เป็นพหูสูตร บำรุงท่านเหล่านั้นให้อิ่มหนำด้วยข้าวน้ำ แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ฉัน เมื่อท่านทำอย่างนั้นจึงจะสำเร็จประโยชน์ เมื่อนันทิเสนอุบาสกรับคำแล้ว ก็ รีบกลับไปบ้าน ตระเตรียมอาหารหวานคาวมากมาย เพื่อถวายพระสงฆ์ โดยปกติตัวเองก็มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอยู่แล้ว แต่วันได้ทำอย่างประณีตเป็นวิเศษ ได้ถวายข้าวน้ำ ของเคี้ยว ผ้า เสนาสนะ ร่ม ของหอมดอกไม้ และรองเท้า แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้นางนันทา ข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่มอันเป็นทิพย์ก็บังเกิดขึ้น แก่เปรตชีเปลือย นางได้กายใหม่อันเป็นทิพย์ ที่เกิดจากการอนุโมทนาบุญในทานนั้น นางมีร่างกายสะอาด ผิวพรรณวรรณะผ่องใส อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวน้ำอันเป็นทิพย์ นุ่งห่มผ้าเนื้อดี ประดับประดาด้วยอาภรณ์อันวิจิตร เข้าไปหาสามี นันทิเสนอุบาสกเห็นเทพธิดาเข้ามาหาก็จำนางไม่ได้ เพราะอัตภาพของนางเปรต ได้เปลี่ยนไปเป็นกายทิพย์เสียแล้ว จึงถามว่า ดูก่อนนางเทพธิดา ท่านมีวรรณะงดงามยิ่งนัก รัศมีกายของท่าน ส่องสว่างไปทั่วทุกทิศ ดุจดาวประกายพฤกษ์ ท่านมีวรรณะงดงามเช่นนี้น่ะ เพราะทำบุญอะไรเอาไว้ โภคะทุกสิ่งทุกอย่าง อันเป็นที่พอใจ บังเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะกรรมอะไร และท่านมีจุดประสงค์อะไร จึงมาปรากฏกายให้เราเห็นเป็นบุญตา นันทาเทพธิดาได้บอกอดีตสามีว่า เมื่อก่อนฉันชื่อนันทา เป็นภรรยาของท่านนั่นแหละ ได้ทำกรรมชั่วช้า ละจากมนุษยโลกนี้ ไปสู่เปตโลก ฉันอนุโมทนาบุญในทานที่ท่านให้แล้ว จึงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ในอัตภาพของเปรต ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆอีกต่อไป เพราะความเมตตาของท่านที่มีต่อดิฉัน ข้าแต่สามีผู้ประเสริฐ ขอท่าน พร้อมทั้งลูกๆและหมู่ญาติทั้งปวง จงมีอายุยืนนาน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเถิด อย่าได้เป็นห่วงฉันอีกต่อไปเลย ดูก่อนคหบดี ผู้ประพฤติธรรม และทานในโลกนี้แล้ว ท่านจะเข้าถึงทิพยสถาน อันไม่เศร้าโศก ปราศจากธุลี ปลอดภัย อันเป็นที่อยู่ของผู้มีบุญ ท่านได้กำจัดมลทิน คือความตระหนี่แล้ว เป็นผู้ที่ใครๆไม่อาจติเตียนได้ จะเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์อย่างแน่นอน ครั้นเทพธิดาประกาศทิพยสมบัติของตน และเหตุที่ทำให้ได้ทิพยสมบัตินั้น แก่นันทิเสนุบาสกแล้ว ก็ได้อันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตา ของอดีตสามี ได้ไปปรากฏเป็นเทพนารี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายอุบาสก เมื่อรู้ว่าอดีตภรรยา ได้ไปเสวยสุขในสุคติ โลกสวรรค์แล้ว ก็โล่งใจ อีกทั้งเห็นอานิสงส์ ที่บังเกิดขึ้นจากการทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ที่ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ ผู้เป็นทักขิไณยบุคคล ก็บอกเรื่องนั้นให้กับลูกๆและหมู่ญาติได้รับฟังกัน เพื่อจะได้ขวนขวายในการสั่งสมบุญกันตลอดชีวิต เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปเสวยทิพยสมบัติ ในสุคติโลกสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าบุญที่เราทำกรรมที่เราสร้างเอาไว้ ไม่ได้สูญหายไปไหนเลย จะเป็นดวงบุญและดวงบาป ติดตามตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง บาปกรรมแม้เพียงเล็กๆน้อยๆล้วนส่งผลทั้งสิ้น ทุกอย่างที่เราทำเอาไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่ว ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในศูนย์กลางกาย ของเราเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่รอวันส่งผลเท่านั้นเอง เหมือนระเบิดเวลาที่ตั้งเอาไว้ เมื่อถึงเวลามันก็ระเบิดขึ้นมา เมื่อเราเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว ก็ให้เร่งสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ ก่อนที่จะหมดเวลาในเมืองมนุษย์ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจในภายหลัง เหมือนเปรตในเรื่องนี้ ต้องไปขอส่วนบุญจากสามี ที่อุทิศไปให้ อย่าเป็นอย่างนั้นกันนะจ๊ะ เราต้องทำบุญของเราเอง ไม่ใช่ไปรอขอส่วนบุญจากคนอื่น ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่า เกิดมาเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เกิดมาทั้งทีมันต้องสร้างบารมีให้เต็มที่ ให้บุญท่วมฟ้า สมบัติครอบจักรวาล เพราะบุญกุศลที่เราทำเอาไว้ จะเป็นที่พึ่งให้กับตัวเราได้ อย่างแท้จริง และยังส่งผลดีไปถึงหมู่ญาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ